やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
โอเค สวัสดีผมยศการจากพิชันผมก็อัดคลิปกันต่อเลยแล้วกันครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตดูอะไรนิดนึงจำได้ว่า ถ้าเขาอุ๊ยโหวันนี้นี่มากบอกเลยว่ามาเต็ม โอเคครับก็ พรุ่งนี้จะมีงาน Flower Dance นะถ้าเกิดอ่าหา partner แล้วก็ อ่าอะไรวะ Little Keen ก็ไปที่ Clearing Beyond to the Forest ทางด้าน ทิศตะวันอะไรอย่างเนี่ย ตอนตกตอนออกไม่รู้ดิ ระหว่างเก้าโมงถึงบ่ายสองนะ ก็จาก นายกเลวิส เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนครับว่าเทศกาล Flower Dance เทศกาลอะไรนะครับ งานเทศกาล Flower Dance ที่ว่าเนี่ยคือสามารถเราชวนคนที่คนที่เราจีบเนี่ยไปเต้นด้วยกันได้ครับผมซึ่งเราไม่มีคนที่จีบเราจะชวนเขาไปเต้นกับเราได้หรือไม่ คนเรามีโอกาสชวนได้มากสุดก็น่าจะเป็น เพนนี ที่หัวใจเต็มหัวใจหนึ่งดวงนะผม เอาไงดีวะจะจีบได้ไหมเนี่ย เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าเซนซิทีฟกับเรามากเพราะเราไม่ค่อยได้จีบใครด้วยฮะ เออถ้างั้นเราว่าเราควรที่จะ ใช้ ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตในการจีบคนสักคนนะผมก็ ถึงเวลาที่เราต้องตามหาต้องไตต้องเป็นโรคไตแล้วนะไตหาหัวจามนะผมทุยเล่นเลี่ยเลยนะก็ไม่ได้คือเป็นช่วงเวลาที่เราต้องไปตามหาหัวใจที่หายไปของเราผมก็รู้สึกเออเป็นคนอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยเออ พอพอเลิกเลิกก็เดี๋ยวเราต้อง สังเกตพฤติกรรมของเขาก่อนว่าเพนนีต้องการอะไรชอบอะไรนะผมเราเราเล็งแล้วว่าจะจีบเพนนีนะฮะเพราะว่าสาวผมสั้นน่ารักมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวนะผมผมสีส้มด้วย โอเคครับไป ว่าแล้วก็เดี๋ยวขอเวลาศึกษาข้อมูลเพนนีสักครู่เดี๋ยวครับ ดึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนไป เอานี้ก่อน นี่เลย กด community ก่อนเลยช็อตนี้ winter นี่ใช่ไหมที่ขาดไปอ้าวไม่ได้อ๋อ คือต้องเดินไปหาไม่ใช่ว่าไอ้นี่ โธ่เก็บเข้าไปก่อนเลยเกะกะ โอเคครับขอรับศึกษาข้อมูลสักครู่หนึ่งครับ เพนนีนางเป็นคนเรียบง่ายครับผมก็นางชอบของป่าฮะฉะนั้นแล้วการที่ไปจีบนางเนี่ยต้องหาของป่าไปประเคนให้นางหน่อยไม่เช่นไอ้นี่ฮะ ว้าวง่ายเออหาเจอแล้ว รถบัสมีอะไรให้เก็บไหมมีอีกแล้ว อ๋อกระลอกกระลอกเอากูจับแดกแม่งเลยโทษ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 ร้ายไปอีกแล้วไปครับเพนนีจะอยู่ที่บ้านรถอย่างที่เคยบอกไว้นะผมเราไปหาเพนนีกันเลย ไอ้อันนี้ติดดาวไม่ให้เอาเอาแบบไม่ติดดาวให้ คิดว่าได้ถ่ายมูลอยู่แล้วกัน <laughs> เออ เดินตรงนะครับเลี้ยวลงล่างเลี้ยวลงล่าง <laughs> ลิ้นพันเลย โอเคเปิดเก้าโมงอ้าวยืนรอเอ้ยไม่ต้องยืนรอก็ได้ครับเราไป ทำอื่นรอครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นมัน นั่นมันไม่ใช่แอคสิโฮสิเออเฮ้ยอะไรอะ Rusty spoon ช้อนเก่าๆสนิมขึ้น เป็น artifact ครับ โว้หอยคู่ ขอบคุณครับ อืมไม่เจอเฮ้ยหอยสามแล้ววันนี้ หนูน้อยหอยสามเฮ้ยหอยสามโทษโทษโทษผิดผิดเรื่องอุ้ยหอยสี่ วันนี้หอยเยอะโอ้มีปลาด้วยขอบคุณครับ Sucker มันใช่ปลาเปล่าวะ sucker เนี่ยชักไม่แน่ใจแล้วเนี่ย มันเป็นปลาหรือมันเป็นอะไรกันแน่วะ อือเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแคะเขาให้ หนังสือที่หายไป The Library Collection Lost Book ดึง โอเคครับกลับบ้านกันเถอะ ได้ของที่ต้องการพอสมควรแล้วผมก็ อ้าวเด็กเด็กนรกว่าไงวะดีไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษ เขาเป็นเด็กดีฮะไม่เด็กนรกแต่อย่างใดนะผม เพนนีอยู่ไหม ทำไมอีป้าอยู่แทนวะเพนนีไปไหนวะเนี่ยหายละหาก่อนเพนนีวันอังคารข้อมูลไม่มีไปไหนไม่รู้ชิบหายละเนี่ย ฮัลโหลเจ๊ก มันจะหายก็หายก็ดื้ออย่างนี้เลยเหรอเพนนี เพนนีไปไหน โอ้เซ็ง อ้าว นี่ใครอะ จูดิ โจดิเราต้องการกระหล่ำใช่ไหมแต่เดี๋ยวรอก่อนนะยังไม่ยังคือมันปลูกไม่ขึ้นเลย พรุ่งนี้มีเทศกาล flower นะผมก็ อาจจะอะไรยังไงก็ว่ากันไปครับตอนนี้บอกเลยว่า ไม่มีอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย ถ้าแล้วขายของก่อน เวลาอยู่ตอนขายของครับทำให้เราไม่ไม่ต้องรีบนะผมในการขายของ โอ้ยเอาทองทองทองชอบชอบ ของเต็มแล้วว่ะ เอาไงดีวะ เอ่อ โฮมิฟอร์เซน แล้วก็ เก็บ มันขาดอะไรไปหนึ่งวะรู้สึกมันขาดขาดขาดไป ไม่น่าจะมีอะไรขาดแล้วมั้งคุกกี้ไม่ต้องขายเลยเก็บไว้ เก็บไว้ครับ หาเพนนีไม่เจอไม่เป็นไรเราเอาไอ้นี่ไปกระเทาะเปลือกก่อนมันเยอะเยอะเกินละ แล้วก็เดี๋ยว วันนี้พักวันหนึ่งก็ได้ครับไม่ต้องไปลงเหมืองครับ หาหาเพนนีไม่เจอแล้วกูจะชวนไปงานเต้นรำได้ไหมเนี่ย งานเต้นรำนี่คือพระจันทร์เต็มดวงไม่เกี่ยวโทษโทษโทษ อ้าวโรบิน นั่นอะไรสมาคมเมาส์มอยเหรอ ของเข้าไปดิเออ ขอคุยด้วยคนสมาคมเมาส์มอยหญิงสาวอโลฮา แล้วคุยแบบรั่วๆครับไม่ต้องคุยดี อ้าวป้า ไม่ใช่ป้าดีกว่ามามานี มานีเดินเร็วๆจะออกโอ้ย ส่วนนี้ก็อาบิอาบิอ่านไม่ออกชื่อมันยากอ่านยาก เอาลุงไปไหนอะ ลุงลูวิสเรา เดี๋ยวเราไว้ดูก่อนเพนนีอยู่ที่ไหนบ้าง เพนนี หายหายทั้งแม่ทั้งลูกเลยแพมก็หาย อีกที่หนึ่งที่เพนนีชอบไปก็เป็น library นะผมก็คือห้องสมุดนั่นเองไปดูกันว่านางจะอยู่ที่นั่นหรือไม่เอาดอกไม้เก็บเก็บโอ้ติดหินอีกแล้ว เพนนีหายอยู่แค่เด็กสองคน อะไรวะ ลุงครับ ช่วยกระเทาะเปลือกหน่อยครับ โอ้โหอะไร มาเบิล โอ้โหหินกาก โอ้ของดีอ่ะ ไปครับเดินขึ้นเหมืองกันเถอะ เฮ้ยเหมืองบ้าอะไรบอกว่าไม่ไปเหมืองวันนี้ อยากหาเคอะ หาเคมีทางไหนที่มันหาได้ดีกว่านี้ป่าวะเอาเอาบีออกมาแล้ว งั้นลงข้างล่างเลยครับสะดวกสุดแล้วจริงๆมีโอกาสได้เคด้วย แป๊บนะ เออโอเค เอ้ย ไม่เจอ คุยขยะเผื่อจะเจอของกิน ทำให้ขอทานไม่ได้ ไปครับเดินลงไปสู่ด้านล่าง สู่ทะเลกว้างใหญ่ มีอะไรให้เก็บไหม มันต้องมีสิ ไม่มีเลยเหรอ ฮัลโหล โล่งโจ้งเลยวะ อ่า เจอแล้วหนึ่งอัน ขอบคุณครับ เฮ้ย โล่งเกินไปปะวะ ผิดปกติอะเนี่ย ได้เช็คดวงยังวะวันนี้ ไม่เจอเลยเลยเนี่ย ทำเล่นไป โห อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ้าว โอเค อีกแล้ว ชอบมาขึ้นตรงนี้อีกแล้ว ไม่เจอเลยจริงๆนะเนี่ย ทำไมวันนี้มันลีกหายากจังวะลีกอะ ไอตอนต้นฤดูนี่บอกเลยว่าลีกเยอะมาก เยอะจนแบบขี้เกียจเก็บ ตอนนี้พอจะหาไม่หาไม่เจอ เสียใจว่ะ อ้าว แล้วนี่ใครเนี่ย ชอบยืนตรงนี้เนี่ยฮะ นี่ชื่ออะไรนะ คนเนี้ย เปิดดูก็ได้วะ โรบินเหรอ ไม่ใช่ เลช ช่างมันครับ หาเพนนี้ไม่เจอ รถหมูไม่มาวันนี้ อ้าว เจออีกตันแล้ว เฮ้ย ทำไมเจอเยอะจังวะวันเนี้ย เจอแต่อันเนี้ย ไม่เจออย่างอื่นเลย โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้งานเทศกาลแล้ว ไม่มีอะไรทำแล้วดิงั้นอะ ตัดไม้อะไรครับงั้นอะ ตัดเก็บไว้เผื่อๆไว้ เผื่อไว้ไงก็ได้ใช้ ไม้เนี่ย ไม่คิดมากเลย โอเค เก็บ เก็บ พวกหญ้านี่จะตัดทิ้งเล่นนะผม เพราะว่ามันสามารถให้อาหารแต่สัตว์เราได้นะ เก็บไว้ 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 ถ้าจะตัดตัดไว้รอบข้างนี่ดีกว่า เกะกะ เกะกะ อือฟันทิ้งให้หมด เอาไว้เฮี้ยน อือตุ่มโมะ อืออย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอึสไอโอเค โอเค ต่อไปก็เดี๋ยว ทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า อะไรวะ ดูของในตัวก่อน จึ๊บ พอด ครับ มันจะมีพวก bee bee house อยู่นะผมก็เป็นสิ่งที่เอาไว้เก็บน้ำผึ้งได้เนาะ เออ แล้วก็นี่ charcoal kiln อันนี้ทำอะไรได้วะ ไม่รู้จริงๆ อ๋อ ใส่ไม้ไปให้ได้ charcoal แล้ว charcoal ไปทำอะไรวะเนี่ย ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย โอ้ย ช่างแม่ง โอเค เดี๋ยวทำ topper แท็ป tapper เดี๋ยว tapper นี่คือสามารถรีดยางไม้ได้ โอ้โห ขาย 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 เออ ขายหมด มีแต่ของแปลกๆ อืม อืม พวกนี้ไม่จำเป็นละ พวกนี้เดี๋ยวบอกเลยว่าเอาไปเตรียมตัวขาย ขายให้ลุงเลย slingshot นี่ไม่ได้ใช้หรอกมั้ง เก็บไว้แล้วกัน น่าใช้หินในการใส่เข้าไป แต่ไม่เอาครับ ไม่ใช้ Frozen Teardrop อืม Frozen Tear ดิ ไม่ใช่ Teardrop โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไอ้อะไรดีวะ ของมันเริ่มรกเละเทะแล้วเนี่ย ตัดนี่ก่อนแล้วกัน รกหูรกตา ตัดฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวแม่งล้มทางนู้น ล้มทางเรา เดี๋ยวงานหยาบ อืออืออือโอเค ต่อไปเก็บเข้าไป โชะโชเดะ ป่ะ เดี๋ยวออกไปหาลุงนิดนึง หก พี เอ็ม สบาย ร้านอาวุธปิดปิดดึก แต่ตอนซื้อมาแม่งซื้อห้าร้อยขายคืนแม่งขายโคตรแพงเลย ขายคืนนี่โคตรโดนกดราคาเลยไม่ใช่โคตรแพง แม่งเหลือประมาณยี่ห้า ห้าอะไรเงี้ย โอ้โห โคตรถูกเลยบ้าเอ้ย นี่ ขุดเล่นนะครับ เผื่อจะเจออะไร มีความหวังว่าจะเจอ ไม่เจอ เสียใจว่ะ ป่ะ เฮ้ย เสียงอะไร ตึงๆ วิ่ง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 เอาออกมาวิ่งเออไม่ใช่ โทษโทษโทษ ถึงแล้ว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  ลุงเอาของมาขาย โปรดรับมันไปที เอ้ยอึสอึสอึส ไหนลุงมีอะไรขายบ้าง hammer เฮ้ย ถ้าจะสนใจ claymore หูยโคตรแรง speed ลดลงครับ แต่น้ำหนักกับ defense เพิ่มมากขึ้น combat boot ไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นหรอก อ่อนแอ โทปาร์ตเพิ่ม damage ซื้อเลยละกัน ใส่ก่อนแล้วกันวงหนึ่งเรียบร้อย เพิ่ม damage เปลืองตังค์นะเนี่ยทำเล่นไป โอเค ระหว่างทางเดี๋ยวเราแวะกลับไปหารถตู้บ้านรถรถตู้บ้านบ้านแล้ว รถบ้าน เออ รถบ้านถูกแล้ว จะใส่ตู้ทำไมวะ ไปดูว่าบ้านเพนนีปิดยัง ถ้ายังไม่ปิดแล้วเดี๋ยวจะแวะไปหน่อยครับ ถึงไม่มีของอะไรมาให้เถอะ แต่จับจะลองไปคุยดูอะไรเงี้ย เออ เผื่อว่าจะดี นะ อ้าว ชิบหาย อีเวนต์เฉย เอ้า คุยขยะเฉยเลย โหลุง ลุงหิวขนาดเลยลุงเอ้ย อุ๊ย แอบแอบ เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนมีเจ้าแรคคูนมันมาคุยขยะเลยฮะ เอ้า ว่าแต่มาทำแถวนี้น่ะ ประมาณว่าทำให้เกิดระเบียบอะไรเงี้ยเออแบบว่าไม่ใช่ดิประมาณว่าไปไล่แรคคูนเนี่ยทำให้มันไม่สกปรกอะไรเงี้ยครับ อ้าว ไม่ใช่แรคคูนสินะแต่เป็นลุง ขอโทษนะเพราะฉัน เฮ้ย ฉันหา อาหารกินในถังขยะเนี่ยนะ เฮ้ยชิบหายละ ก็เขาถามว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขั้นแรกผมก็คำถามแรกใช่มันดูน่าขยะแขยงมากๆเลยสองคือมันไม่ผิดเลยนี่ที่จะมี อ่าต้องการกินอาหารจากขยะน่ะอ่ะ ก็ อันนี้อะไรวะ มันผิดกฎใช่มันผิดกฎหมายนะอ่าประมาณนั้นอันสุดท้ายคือ คุณน่าจะหยุดแล้วไปหางานทำแล้วก็หยุดไอการกระทำแบบพวกนี้คือการแบบคุ้ยขยะอะไรเงี้ยครับผมผมว่าผมอันสุดท้ายน่าจะตอบดีสุดครับผม อืม หืม ไม่ไม่ไม่ทุกคนหรอก ไม่ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ถูกตัดออกจากโลกใบนี้ Stagflation คุณไม่รู้อ่าเกี่ยวกับเรื่องที่ฉันอะไรวะฉันต้องการแค่จะอาศัยอยู่ในชีวิตของฉัน แบบว่ามีชีวิตอยู่แบบโดยชีวิตของเราเองอะไรเงี้ยเป็นขอทานนี่เองมันเป็นมันเป็นเส้นทางที่ผิดเหรอ อืม ก็กลับบ้านเถอะ ก่อนที่มีปัญหากับไอ้นั่นไอ้คนไอ้ลุงมั่มนั่นมากกว่านี้นะผม แล้วก็ไปบอกเขาว่า ไล่ไล่แล้วคุณไปแล้วแล้วกัน สงสารว่ะ แต่ก็ยังคุยต่อเนาะ อุ๊ย รอก่อนกัส กัสได้พูด โดนโดนโดนเจอตัวแล้ว ฉันรู้ว่ากำลังทำอะไรลีนัส ต้องการอาหาร เฮ้ย ทำไมถึงทำไมทำไมต้องการอาหารถึงไม่ขอล่ะ ทุกคนในเมืองเพลิคอนเนี่ย ก็ ทุกคนในเมืองเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครหิวอ่ะเออ เอาแล้วยิ้ม อ่ะ โหสับยากอ่านแป๊บ ฉันมีตะกร้าของอะไรนะซูชินิฟิตเตอร์มันคืออะไรไม่รู้ชื่ออาหารมั้งครับแล้วก็ถ้าเกิดเอาอันนี้ไปจุ่มด้วยมันทำให้มันอร่อยมากเลยอะไรเงี้ยเออ โอ้ย โอเคหยิบมันไปซะ เอามันไปอืม ไงล่ะบอกแล้วว่าโลกนี้ไม่ได้โหดร้ายเว้ย โอ้โหเวรกรรมไม่โหดร้ายบ้าอะไรกูโหดร้ายกับกูเนี่ยไอ้ไม่ทันแล้ว โอ้ย อ่าตันมาวะน่ะอย่าบอกนะเดินนี้มันเสือกตันอ่ะพะโล้เลยนะโอ้ไม่ตันโชคดีไป เพนนี ปิด กลับก็ได้ว่าแต่คุยขยะเหรอเราคุยบ้างก็ได้มั้ง ได้ด้วย ได้ของกินด้วย เงิบ ไปครับกลับบ้านครับพรุ่งนี้มีงานเทศกาลนะผม จะได้ไม่ต้องทำอะไรมากมายเนาะ Energy ไม่หมดเลยเสียดายไม่เป็นไรครับ ให้มันเหลือบ้างก็ได้เนาะ หมดทุกวันเลยก็ไม่ดีอ่ะเหมือนร่างกายของเรามันล้าทุกวันอ่ะ มันคงไม่มีอะไรสนุกหรอกมั้ง ไปครับ เฮ้ยแต่ก็เสียดายว่ะ Energy มันลดเยอะมันก็เสียดายป่าวะบางทีอ่ะอืม เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกนะว่าเราจะทำให้ร่างกายเนี่ยพบเจอกับความเหนื่อยเหนื่อยยากแค่ไหน <laughs> สุดท้ายพูดซะดีเลยแม่งสุดท้ายก็ตัดเหมือนเดิม สองต้นพอดีครับ Energy พอพอดีเลย ฮึบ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  คุ้ม โอเคต่อไปก็วันนี้วันนี้กำไรน่าจะน้อยเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครับ โอเคไปนอน เฮ้ยก่อนนอน ชาโคหนึ่งอัน ไอรอนเยอะๆเบย เผา ลืมเล่นเหมียว น้องเหมียวโอเคนอนเถอะครับ โอเครายได้วันนี้ เป็นพันเลยทีเดียวฮะ วันที่ยี่สิบสี่ฤดูใบไม้ผลิปีที่หนึ่ง โอเคขอเช็คเวลาคลิปสักครู่ครับ โอเคได้วันหนึ่งไป Let's เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไป นี่เลย อ่า อันนี้แล้วเหรอ อยู่แล้ว how to cook omelette อ้าวทำ omelette ได้แล้วครับ ดวงชะตาวันนี้ธรรมดาครับ โอเคต่อไปก็อ่ามียัดต่อ เก็บเข้าไปครับ เปลืองช่อง โปเตโต้ โปเตโต้เยอะไปหมดเลย ยี่สิบห้าอัน โยนตุ๊บไปให้หมด นั่นแหละ สวยงาม ไม่ต้องปลูกเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากเวลาไม่น่าทันแล้วล่ะ หมดเวลาแล้ว วันที่ยี่สิบสี่ป่ะ อึบ อึบ ดูปั๊บ เติมน้ำ โอเค ทุกอย่างพร้อม วันนี้ไม่มีอะไรทำเพิ่มเติมแล้วครับ ไปเราไปงานเทศกาลกันเลยเนาะ เฮ้ย แต่ก่อนไปงานเทศกาลเนี่ย มันจัดทางตอนใต้ของบ้านเราครับ ฉะนั้นเราขึ้นเหนือ จะสามารถเก็บของต่างๆนานาเพิ่มได้อีกนะผม อ้าวแมว แมว แมวน่าเบื่อโลกมากเลยอะ ดูไม่น่ารักเลยทีเดียว มีมอดใส่แมวเพิ่มไหม ความน่ารักแมวอะไรเงี้ยมีไหม เออ ป่าเขาลำเนาไพร เจอหนึ่งอัน ขอบคุณครับ ตัดไม้ทำลายธรรมชาติ ไม่ตัดก็ได้ ไม่ตัดก็ไม่ได้จำเป็น ตัดโชะ งานเริ่มเก้าโมงครับ รีบไปทำไม เสียเวลาชีวิต ตัดไม้เละเทะดีกว่า คุ้มกว่าเยอะ อึอึสอึสอึส เออ ค่า status ตัวเราหนุ่มก็ การเก็บของป่า เออไม่ใช่ดิ การเก็บของป่านี่ระดับสามเอ้ยระดับนี่การเก็บฟาร์ม ฟาร์มสาม mining สาม การแตะต้นไม้ระดับสี่ ตกปลาขั้นหนึ่ง combat ขั้นสาม อ่ะ ค่อยๆ อัปเกรดทุกระดับไปพร้อมๆกันนะผม อย่าทำทีละอย่างพร้อม แต่ทำทีละอย่างอย่างเดียวเป็นเป็นอย่างมากๆนะผม หลายอย่างหลายอย่างพร้อมกันดีกว่า เจ๋งกว่าเยอะ จริง Forward Dance เริ่มแล้วครับ ไม่ใช่ดิ ฮึบ ฮึบ ไปครับ มาดูกันว่าเราจะขอผู้หญิงคนไหนเต้นได้บ้างนะผม เพราะว่าเราไม่ได้จีบใครไว้แบบดีๆเลยสักคนไง อืม เมื่อวานจะไปขอเพนนีไปเต้นด้วยสักหน่อยก็หาเพนนีไม่เจอ ชีวิตแม่งโคตรเศร้าอ่ะ เกิดเป็นชาวไร่ยังมีไม่มีคนมาจีบอีก โอเค อ้าว ทำไมงานเทศกาลมันต้องเดินอ้อมล่ะเนี่ย โห ย่างไก่ shop ครับ มีอะไรมาขายบ้าง ทัฟฟลาเวอร์ ดอกไม้ แล้วก็ เล็กครู อ่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ แลครับ แลหุ่นไลกา เออ มีขายอะ ซื้อดีไหม ไม่ต้องซื้อหรอกมั้ง ไม่จำเป็นหรอก ซื้อดอกไม้ดีกว่ามั้งครับ เนาะ ซื้อดอกไม้ อ่า ให้ เพนนี สักหน่อย ไม่ได้จะให้มึง ฮัลโหล แล้วมีอะไรขายอีกไม่มีนะ เพนนีอยู่ไหนวะ หาเพนนีไม่เจอ นั่นมันฮาเล เพนนีเจอแล้ว เอ่อ ชวนเต้น เออ ไม่ละ ขอบคุณ เออ เสียใจ หมดคำพูดเลย ชวนเต้น โอ้ ไม่ได้อะ เออ เต้นกับใครไม่ได้เลยอะ ยังเสียใจอะ อันนี้พวกผู้ชายจะบ้าผู้ชายเต้น อาบิ เต้นกับเราไหม อ้าว มีเต้นไหม ไม่เต้น โอ้จบแล้วชีวิตนี้ เทศกาลนี้มันเทศกาลไร้ค่า คนโสดไม่คู่ควร พังแม่ง เต้นไหมอ่ะ ไม่ ว้าวอเล็กกูไม่ได้ชวนมึงอย่า เดี๋ยวกูจะกลายเป็นคู่เกย์ทันที ลุง เต้นไหมลุง เสียใจอ่ะ ไม่เต้นจริงเหรอเพนนี ไม่ล่ะ เทศกาลมันโหดร้าย ลุงผมอยากกลับบ้าน ลุงผมอยากกลับบ้าน ลุงผมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ ลุง โห ลุง ไม่มีคู่เต้นนะลุง โอ้โห จบแล้วชีวิตกู ชิบหายได้แต่ยืนดู ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหทำไมไม่เป็นเรา โอ้เสียใจอ่ะ แม่ง ไปขอเต้นนางไม่เต้นด้วยโอ้โหคือแบบ ชีวิต แม่งเอ้ย สนุกมากเลยกลับบ้านดีกว่ามึงสนุกอีกเหรอ มึงยังมีหน้ามาบอกว่าสนุกอีกเหรอ โอ้โหน้ำตาไหลแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้วนอนแล้วกู แม่งชีวิต หายเอ้ยเศร้า อย่างเศร้าเลยกูโอ้มันฝรั่งขายได้สองพันเลยโอ้โห วันที่ยี่สิบห้าฤดูใบไม้ผลิปีที่หนึ่ง โอ้ยชีวิตแม่งเศร้า ไปนอนกันเถอะก็เดี๋ยวขอตัวลาวันนี้ขอบคุณรับชมติดตามหน้าผมนายปรินซ์เซลชันผมก็ เฮ้ย เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย